สวัสดีครับ มาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ กับการใช้งาน Orico M.2 SSD Enclosure หรือว่ากล่อง Hard Disk สำหรับ Orico รุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดนะครับ เป็นกล่อง Hard Disk ที่ราคาไม่แพง ก็เพิ่งออกมานะครับสำหรับรุ่นนี้ราคาประมาณ 700-800 บาท แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่น SATA ก็จะอยู่แค่ 500 บาทเท่าที่เห็นนะครับ หลังจากใช้งานมา 2 อาทิตย์นะครับ ก็ ผลที่ได้ก็คือค่อนข้างคุ้มค่านะครับสำหรับการพกพา ซึ่งเขาบอกว่าวิ่งได้ 10 กิกะบิต per sec นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยวิ่งประมาณ 400 เมกะไบต์ per sec ซึ่งก็ยังไม่เต็มนะ เท่าที่ประเมินก็คืออุปกรณ์ของผมที่เป็นโน้ตบุ๊กวิ่งไม่ถึงเองนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 3.2 กิกะบิต per sec นะครับ ก็ได้เท่านี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเขาได้ 10 กิกนะ ถ้าเกิดคุณมีอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดหรือว่าที่วิ่งถึงนะครับ เขาก็การันตีว่าเขาวิ่งได้ แต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวฮาร์ดดิสก์ของคุณด้วยนะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนของผมเนี่ยใช้ M.2 NVMe ของยี่ห้อ HP นะครับ ก็ความเร็วค่อนข้างโอเคสำหรับตัวที่ผมเอามาทดสอบนะครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับ จากข้อสังเกตตัว SSD รุ่นนี้นะครับ หลังจากที่เราใช้งานปกตินะ ก็ค่อนข้างโอเค แต่ว่าจังหวะที่ถอดเนี่ย พอถอด มันจะมีตัว ที่เป็นทองแดงนี่นะครับ เลื่อนออกมาด้วย จังหวะที่ถอดนะ ถ้าคุณถอดแรงๆนะครับ จังหวะที่ใส่นะครับ ก็ใส่ลงไปธรรมดาทั่วไป เสียบให้สุดนะครับ แล้วก็กดหมุด ตรงนี้เป็นหมุดเนี่ยนะครับ สังเกตดู เขาจะเป็นเดือยแล้วก็กดลงไป รุ่นนี้จะไม่มีน็อตนะครับ แค่นี้ จังหวะแรกปิดใช้งานก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนถอดจังหวะแรกจะไม่เห็นทองแดงนะ อย่างที่เห็น ก็จะไม่สามารถง้างออกได้ อันนี้นะครับ ค่อยๆถอดก็จะออกได้ ปกตินะครับ ใช้งานได้ ถอดเบาๆนะ เนี่ยก็โอเค น็อตตัวนี้หมุดตัวนี้ไม่หลุดนะครับ ถึงจะเป็นหมุดยางก็แล้วแต่ก็โอเคนะ แต่ถ้าเกิดว่า คุณถอดแรงไปจุดนี้แหละที่อยากจะเตือนคุณต้องระวัง ถอดแค่ step นี้ก็พอนะครับ ถ้าเกิดคุณถอดออกมาอีกเนี่ย เขาจะหลุดออกมาด้วย พร้อมกับ เหมือนพร้อมให้เราถอดออกมาครับ ประมาณนี้นะ เนี่ย เป็นจุดที่ต้องระวังอย่างมากนะครับสำหรับคนใช้รุ่นนี้ แต่ภาพรวมนะครับเขาออกแบบมาดีมากๆ คุ้มกับราคามากๆนะครับ ราคาตัวนี้ค่อนข้างประหยัด จะมีแผ่นด้านล่างมาให้ แล้วก็บริเวณนี้นะครับเขาจะติดซิลิโคนยาวๆเนี่ยแถมซิลิโคนยาวๆมาให้ แล้วก็สามารถแปะประกบแผ่นซีลเหล็กตรงนี้นะครับ เพื่อกระจายความร้อนออกมา ให้ความร้อนออกมาผ่านตัวนี้ ตัวนี้ระบายความร้อนได้ ใช้ไปจะรู้สึกอุ่นๆนะครับ แล้ว บริเวณที่เป็นหัวตรงเนี้ยจะมีความอุ่นร้อนออกมาระบายความร้อนตรงนี้ได้นะครับ เป็นพลาสติกทั้งแท่งแต่ว่ามีเสริมแผ่นเหล็กอลูมิเนียมแผ่นตรงนี้มาให้นะครับ เป็นการระบายความร้อนนะ หลังจากที่คุณเสียบเข้าไป คุณก็ใส่หมุดยางลงไปด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็กดให้แน่น เท่านี้ก็อยู่แล้วนะครับ ถือว่า โดยรวมค่อนข้างโอเคนะครับ เรื่อง speed เรื่องอะไรเรื่องความร้อนไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้ดี แต่จุดเดียวที่ต้องระวังก็คือเนื่องจากไม่มีน็อตเนี่ยแหละ เข้าใจว่าออกแบบมาเพื่อให้ถอดเสียบง่ายสำหรับคนที่พกพาสำหรับคนที่พกพา SSD หลายใบเอาไปใช้งาน ไม่จำเป็นต้องมีไขควง พกไขควงก็ถอดออกได้นะครับ ง่ายดี คุณก็แค่งัดตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ถอดออกมาแบบนี้ง่าย ๆ เลย แล้วก็สวมเข้าไปใช้งานปกติทั่วไปสวมให้สุด แล้วก็เอาหมุดมาใส่แบบนี้นะครับ สวมเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเท่านั้นเอง ด้วยความง่ายและสะดวกแบบนี้นะครับ คุณสามารถพกไปใช้งานทั่วไป แล้วก็เอาไปสลับตัว SSD M.2 ที่ไหนก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ พกพาทั่วๆไปสำหรับงาน support งานที่ต้องมีการโคลนตัวฮาร์ดดิสก์บ่อยๆ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เปลี่ยนเครื่องอะไรพวกนี้ครับ ก็เหมาะกับตัวนี้นะครับ สีดำสวยนะครับ สำหรับในกล่องนะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวแผ่นเหล็ก นะครับ แล้วก็จะมีสาย ซึ่งเป็นสาย USB-A นะครับ ตัวนี้เป็น Type C ได้ด้วยนะ พ่วงมาฝั่งนี้ก็เป็น Type C นะครับ แล้วก็จะมีสายมาให้ด้วย เอาไว้คล้องมือนะครับ แล้วก็เอาไว้หิ้ว ส่วนสีฟ้าตัวนี้ก็จะเป็นซิลิโคนนะครับ เอาไว้แปะระบายความร้อนนะ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับสำหรับตัวนี้โอ้ค่อนข้างดูดีเลย แต่เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกที่กันรอยนะครับ รู้สึกว่าค่อนข้างจะดูดีนะครับ เหมาะกับการพกพากันกระแทกได้นิดหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้จะไม่ใช่อลูมิเนียมนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมมีเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม แต่ว่าตัวนั้นก็จะราคาสูงปี๊ดไปเลยนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็น NVMe นะครับ เป็น M-key นะ ลองดูใกล้ๆนะครับ ในส่วนที่เป็น interface ในการเสียบนะครับ คุณต้องดูด้วยนะว่าคุณเลือกแบบไหน ถ้าเกิดว่าเลือกการ์ดที่เป็นการ์ด NVMe คุณก็ต้องเลือก M-key สำหรับตัว Orico หรือตัวยี่ห้ออื่นๆนะครับ เพื่อที่จะให้เข้ากันได้นะ ลองสังเกตดูก็จะเข้ากันได้พอดี นี่นะครับ พอดีเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ก็สามารถเสียบเข้าไปดันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดลงไปให้เอาหมุดยางมาใส่แบบนี้นะครับ บริเวณตรงร่องนะ ซึ่งคล้ายๆกับน็อตนั่นเองนะครับ แล้วให้เอาตัวการ์ดมาใส่ เสียบเข้าไปเลยครับเอียงๆนิดนึงแล้วก็กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ เอาหมุดยางมาล็อกตัวการ์ดเอาไว้ดันเข้าไปนะครับ ถือว่าเสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นก็ แกะซิลิโคนนะครับ โอเค เสร็จแล้ว อย่าลืมแกะพลาสติกออกด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ให้สวมแผ่นตัวนี้เป็นแผ่นระบายความร้อนนะครับ เพื่อให้มาอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นก็เอาแผ่นประกบฝาปิดนะครับ มาวางประมาณนี้ตำแหน่งนี้ แล้วก็ดันเข้าไป เสร็จแล้วครับ ผมจะเริ่มทดสอบตัว External SSD ตัวนี้ด้วยการเสียบ พอร์ต USB-C กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ดูว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับ ก็จะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นไฟที่ส่องมาจากตัวบอร์ดด้านใน มีแค่นี้นะครับ ส่วนสายตัวนี้ก็จะเป็นสายถักค่อนข้างดูแข็งแรง แต่ก็แข็งนิดนึงนะครับ
เริ่มต้นด้วยการเขียนครับ ผมจะเขียนข้อมูลขนาดใหญ่มหึมานะ ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ประมาณ 290 280 ประมาณ 300 นะครับ ถ้าเกิดได้ 300 เมกะไบต์ per sec คงที่แบบนี้ถือว่าเยี่ยมยอดครับ การอ่านก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ400 นะครับ ประมาณ 380 กว่า
ลองจับดูครับว่าตัวฮาร์ดดิสก์ร้อนหรือเปล่านะครับ เรามาแกะดูด้านในนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง ก็โอ้ร้อนครับร้อนร้อนเนี่ยครับจะมีไฟอยู่แบบนี้นะครับ ตอนนี้ความเร็วในการ transfer data อยู่ที่ประมาณ 310 เมกะไบต์ per sec นะครับ ตัว Orico ก็ทำงานค่อนข้างร้อน เดี๋ยวผมจะลองวัดอุณหภูมิดูว่า ขณะนี้ตัวอุณหภูมิของตัว SSD จะประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมปรับเป็นวัดแบบ Surface เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ 50.6 นะ โอ้โห ค่อนข้างร้อนเลย แสดงว่า ตัวเหล็กตัวนี้นำความร้อนได้ดีครับ นำความร้อนออกมาจากตัวชิปของ SSD HP ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ 50.1 50.7 นะครับ ตอนนี้ Hard Disk HP ก็น่าจะค่อนข้างร้อนนะ แต่ว่าความเร็วในการ transfer เยี่ยมเลยไม่ตกเลยนะครับ อยู่ที่ 300 เมกะบิต per sec ผ่านพอร์ต USB-C นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะทดสอบเอาเข้าไปในเครื่องใช้งานจริงดูว่าถ้าเกิดไปใช้งานในเครื่องโน้ตบุ๊กจริงๆ ควรจะวิ่งเต็มที่ 2,100 เมกะไบต์ per sec แล้วก็ 1,500 เมกะไบต์ per sec สำหรับการเขียนนะครับ จริงๆก็น่าจะเต็มที่นะ แต่ว่าคลิปนี้มาประกอบเป็น external hard disk ให้ดูก่อนนะครับ 50.3 อยู่เลยนะครับ คงที่นะ เพราะว่าตอนนี้ความเร็วในการเขียนเนี่ยคงที่เช่นเดียวกันนะครับ ผมกำลังเขียนด้วยความเร็ว 310 เมกะไบต์ per sec อยู่นะครับ ค่อนข้างนิ่งนะ
เพื่อเป็นการยืนยันผมก็ใช้งานอยู่หลายตัวนะครับ มี ตัวนี้ซึ่งเป็นตัวแรกนะ ซื้อมาด้วยราคาค่อนข้างสูงปี๊ดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานดีอยู่ณปัจจุบันนะครับ แต่ก็ความร้อนระบายออกมาข้างนอกร้อนมากเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งราคาถูกนะ ในตอนที่ซื้อเนี่ยก็ถือว่าเลือกแล้วตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ราคาประหยัดสุดเลย แล้วก็คุณภาพดีใช้งานได้ดีนะครับ ถามว่าระบายความร้อนได้ไหมระบายความร้อนได้เนี่ยจับดูมันจะอุ่นๆด้านนอกนะครับ แล้วตรงบริเวณตรงเนี้ย ตรงหัวเนี่ยจะค่อนข้างร้อนเหมือนความร้อนจะออกมาตรงนี้นะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการ ตัว External SSD ไว้พกพาไปไหนมาไหนใช้งานได้นะครับ เป็นพลาสติกที่ดูเนื้อหยาบๆป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ ก็ใช้งานได้ดี ในมุมผมนะครับสำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ระดับหนึ่งสำหรับราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ถูกเกือบที่สุดแล้วในตลาดถ้าเทียบกับราคา Orico นะครับกับยี่ห้ออื่นๆนะ สำหรับท่านใดที่มีคำถามหรือสงสัยในข้อมูลก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับทำคลิปออกมาก็อยากจะให้ทุกคนได้ข้อมูลแล้วก็ได้ผลทดสอบที่ชัดเจนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ